มาคาดใคร มามามา
เอา แล้วต้าไหม ระวังแล้วระวัง
ไม่น่า
อยู่ไหมอยู่ป่ะ
เที่ยวนี้เอาแป้งใส่ในกระป๋องเลยครับ
ฮะ
แป้งแป้ง
ทำไมอ่ะ
กันกิน
อ๋อ เนี่ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอะไร
นาวาร่าเหมือนกันครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็คือทำช่องรับทางด้านล่าง นะครับ นะเอาแป้งใส่แป้งเพียบเลยกันกินด้วย นะมีการโรยแป้งเพียบเลย
อันนี้สองตรา
อ่าอันนี้มีสองตรานะมีเป็นเป็นตราใช่ไหมสิงโตป่ะ
ครับ สิงโต
สิงโตกับจับมืออันนี้ก็เป็นเป็นเพื่อความง่ายในการที่เขาจะส่งต่อ
คนลุกเลยครับ เขาใส่มางี้เลย แป้งเองก็ไม่ได้เกี่ยว
อ่ามานั่งมา
นั่งมาชี้เลย
ตกลงเหม็นยาหรือเป็นแป้ง
สวัสดีครับ เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย มันไม่กินอะไรให้มันอ้วน
ฮะ อ๋อ
คิวเนี่ย
คิวนี่ครับ รถหกล้อเวลาขนมันจะเอาแปลงอ่ะ ขนทรายหนึ่งคิวอ่ะนาวาร่ารุ่นนี้ได้
ได้ไหม แข็งไหม
โอเคนะครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะต่อใครสนใจเรื่องห้าสามร้อยสาม
เชิญที่ห้องรับแขกเลยครับ น้องยกลง เดี๋ยวคุยให้พร้อมๆกันยกพร้อมๆครับ เดี๋ยวยกลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวคุยกับมากกันว่าจะไปเอาของกลางออกที่หน่วย
ครับ
หรือออกที่นี่
นะครับ
ครับออกนี่เลย ออกนี่เลย
นี่เลยฮะพ่อ
ออกนี่เลยครับ
ไปนี่เลย
ได้ได้ดูดูดูใส่ถุงมือ
สองสองข้างเลยสองข้างเลยครับ
เพราะว่าเราจะไปเก็บไอ้
เอาจากข้างเดียว
นะ
ครับ ได้ได้ได้
ไม่ไม่ต้องรีบนะคนที่ไม่ใส่ถุงมือไม่ต้องจับนะฮะเอาเฉพาะที่ใส่ถุงมือ
ครับ ออกด้านเดียว เอาด้านนี้ด้านเดียวเนอะ มา เอาออกมาเลย หนู
ถุงถุงเนี่ยเนอะ
ครับ ถ้าลองเอาถุงมาสามอัน
สามอันพอละ
อ๋อ
พอละ
ตัวมันแตก
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
ถุงมือด้านนู้นมีไหม
ใครมาเส้นถุง โอ้โห เท่เลย
เหม็น
เหม็นแป้ง
เราเอา
ครับ นึกถึงตอนอายุสิบสี่ครับ
ฮ่าฮ่า
ฟ้า ทอง ส่งสิงโตมาวางนี่เลย
สิงโตเหรอจ๊ะ
หยุดมือ
เออเออลืมไปละ ไปข้ามเจ็ดเอา น้ำลายแก๊สเอา
หม้ออ่ะหม้อ
เอา เอาอีกอัน
อีกอัน
มันมีสองตา
ครับผมตาจับมือเหมือนกันอีกแล้ว
อันนี้ขึ้นไป
เดี๋ยวผมเจ็ดต่างข้างผมละ เฮ้ยเอาเปียเปียอันนี้
ใกล้
อีกฝั่งนะครับ
ๆวางวาง
เอานี่ออกไป
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
อยู่ไอ้ไอ้ไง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 เอาเทียบกัน ไงไงเอาเทียบกันสองอันเออโอเคค่ะมาเลยค่ะ สองอย่าง
คอคอคอ
เดี๋ยวหัวแตก
เอาเอาคนมานี่หน่อยเฮ้ยเอานี่เก็บก่อนเดี๋ยวลืม
ไม่รับเย็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเอาแล้วแล้ว
หมอไม่รับเย็บเอาเลย อ่ะเคเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองอย่างสองอย่างมาสองยี่ห้อ
น้องใครได้หนังว้องก็ว่าอันนี้มากำ ครับผมแล้วใครจะดูแลหกสอง
เอาอ่ะ
ไปมาไปมาครับนายเนี่ยครับถ้ามีคีส่วนมากก็อยู่ให้ครับพ่อครับ มีงานเลยตลอด เวลาเขาจะสิ่งก็ได้อะเจ๊ จะไปไหนเราผมได้นะ